เฮ้ยลุงแหวง เต้นอยู่แต่อีหยังอีหยังอีหยัง อีหยังลุงแหวง
พูด
อีหยัง
กุ้งพี่น้องกุ้ง
โอ้ ก่อนโจโก้อยู่พุ่นนะ ได้คือเก่า
โอ้หมานเลยพี่น้อง
ไหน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 มึงไหนมึง
เบิ้งพุ่นน่ะพุ่นน่ะหมานเลยวะ
ไม่
ที่นี่ ไปหมองนี้เบิ้งนะเออนั่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้อง
พี่ หมายนี่เป็นจังไดนี่เอาอยู่ฟังนี่
โอ้งามอยู่พี่น้อง
เข้าบ่ ใช่ละ โอ้
งามงามงาม
เขายืนบ่
เขาอยู่
พี่ พี่พี่มันหนึ่ง
โอ้ยหางมันเป็นหลงบ่ได้ขึ้น นะ
อีปูให้ โอเคโอเคครับพี่น้อง เอาละ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านครับ มากับลุงแหวงอีกแล้วครับมื้อนี้ครับลงทงลงทา มื้อนี้ สัญญากับพี่น้องไว้ว่าสิมาดักกุ้งฝอย มาแล้วนี่ครับ ลุงแหวงกำลังเฮ็ดอยู่ สูตรเหยื่อ เอาไปเมืองสูตรเหยื่อน้ำกันครับดักกุ้งฝอยกับพานแหวงมื้อนี้ครับพี่น้องครับ
เอาถึงอันนี้
เอาครับพี่น้อง ลุงแหวงกำลังสิใส่เหยื่อ เนาะเอาใส่จังซี่เอาเตะ
เอาสิละพี่น้องดักกุ้ง
โอ้
มันดักปลาซิว
วันนี้ก็สิมัด อ้อมป้อมอ้อมป้อมเลยเตะ
ความไว้ ข้ามขึ้น คือปลาซิวเลยปลาซิวมันข้าวเดียว
ข้ามคืนเนาะ กุ้งนี่เขาต้องดักไว้ข้ามคืนเนาะ
เดี๋ยวพี่น้อง
โอ้แล้วที่นั่นใส่ดู อ๋อ
นี่สิเลย
ครับครับเอา เฮ็ดให้ครบจำนวน มุ้งที่เขามาใส่
อืม
หรือกันที่หลายกว่าก็ได้
หลายกูก็ได้
ใส่สองอันอันสามอันก็ได้แล้วแต่ อ๋อ นี่ครับ หนังยางมัดเอาเลยเตะ
ยางมัดเลยพี่น้อง
ง่ายๆ เอาละครับพี่น้องเอา ครบแล้วเขาก็สิเอาไปใส่เนาะบัดนี้เนาะ ไปครับพี่น้อง เอาละครับ ไปเฮาบัดนี้ ลงทงลงทาก่อนเด้อ โอ้ทางน้ำคืองามแต่ว่าน้องแหวง ทางน้ำงามเว้ย
น้ำบ่ไหลคุณเด็ก นั่น
นี่เด้หมองตะสี่ก็เป็นตะใส่อยู่เด้นี่ คือจังไดย่างไว้ก่อนเด้ โอเคไป
ใส่สองหลัง
โอเคครับ ใส่เฮา ในไม้หรอวะ
ไม้แล้ว
อ๋อใส่ตัวเฮา บรรยากาศยามแลงพี่น้อง วางเลยเนาะ
วางเลย
วางเอาเหยื่อใส่ อ้าวไปมันๆตัวเฮา มันๆ น้ำไหลอยู่ด้วยนี่ ก่อนมี น้ำท่วมช่องติ สิละน้ำมันเข้าได้อยู่ ทางน้ำพอดีเลย ไปต่อกันครับพี่น้อง ตะเวนกำลังสิตกดิน
มีช่องดักบ่มัน
เอาครับพี่น้อง เอาใส่พี่น้องเห็นอีกจักอัน มื้ออื่นเช้าขออีพาพี่มาน้องมายามตะเช้าๆเนาะ เบิ่งกันยาวๆตอนมื้ออื่นเช้าตอนเก็บเนาะลุงแหวงเนาะ เอาเดี๋ยวพ้อกันมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นกันเช้าพ้อกันยาวๆกันไปเลยครับพี่น้อง ไป เอาสวัสดีครับยามเช้าแล้วมื้อนี้6 โมงเช้า6 โมงครึ่ง มาแล้วครับ มายามรอบ ยาม เมืองกุ้งเฮาแล้วสิเป็นจังไดมื้อนี้ ไปพุ่น ลุงแหวงย่างไปแล้ว โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวลุงแหวงเฮา ไปล่ะ ฮะ เอาอีปูเข้าติ โอ้อีปูนาเข้าอยู่วะ วันนี้มือมาดักปูนาคือว่าเขาว่าเพิ่นโอ้ลืมเอานี่มานำตัวนี้ ใส่ละใส่ละ โอ้ปูนาเขาอี
กุ้งบ่เข้า
กุ้ง กุ้งมีอยู่พุ่นปะปลายข้างในอยู่ ปะปูเขาบ่นี่
ปลากระแยง
ปลากระแยงกับเขา
เออ
โอ้มีหอดปลากระแยง
ปลากระแยงสองตัว
มี สารพัดได้ตัวเดี
สารพัดเด้อพี่น้อง
เอา
ไหนจริงไหนเนาะ
เอาใส่เอาใส่ โอ้ มือว่าดักปูเพิ่นว่าได้ปู พี่น้องเอ้ยมือว่าดักกุ้งเพิ่นหรือว่าเป็นน้ำเหยื่อบ่
น้ำเหยื่อบ่ เหยื่อเขามันดีอยู่เนาะ
โอ้ ปลากระแยงหน่อย โอ้ ก็แปลว่าอุดมสมบูรณ์อยู่นี่ นี่ปลากระแยง โอ้ ผัดมือมาดักอีปู ผัดอีปูบ่เข้า มึงแน่ จะได้ บ่ไว้ติ ถุง
ไว้หยัง ถุงลายกระโดด
ติ ถิ่มลงไปพุ่น ให้มันกิน
ปูนาได้เสย
มึงพี่น้อง ปู โอ้ ตัวงามตัวละเนาะ เออ มา หมายนี่เป็นจังไดบัดนี้เฮา ลองดู
ปูเยอะนะ
อีปูเข้าอยู่แล้ว กุ้งเด้ เข้าบ่
เข้าหน่อยนึง ยามมื้อดักกุ้งก็บ่มีเข้าอะ
<laughs> หอยก็ได้อยู่ หอยเชอรี่ โอ้ ก้ามปูแหม นี่นะแม่ เอา โอ้ย คันได้ 10 กว่าโตก็สิได้พออ่อมอยู่เด้ เนาะ อ่อมอีปูนาบ้านเฮา เอาจะไปลุ้นพุ่นเนาะ เทิงๆ นี่บ่ปานใด ลงแล้ว อันมือตั้งใจมาปูบ่ได้เว้ย เป็นน้ำเหยื่อเนาะ เออ ลองผิดลองถูกเรื่องธรรมชาติ ก็ได้ เป็นไงเนาะ อันนี้เนาะ คือเป็นมิตรดี
มิดคือกันเบิดนั่นล่ะพี่น้อง เออ น้อยๆ นึง
ห้วยห้วยห้วย อันนี้ก็เป็นเขาอยู่เด้ล่ะ กุ้งอ่ะ พูนอ่ะ โอ้ ขาวอากลากอยู่เด้ล่ะ เอา เอา โอ้ บ่เข้าอีปูกับพุ่นเด้ พุ่นเด้กุ้งอ่ะ นี่ตัว เอ้ย ตัวขี้ตม ตัดเต่าก็มี โอ้ย กินฮอดบ้านเด้ ของแมงตับเต่า แกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะ ลุงแหวงเนาะ แมงตับเต่า กับฮวก เจตนาร่วมกัน ไปเฮา นะ อีกไม้หนึ่ง ได้ละ มียังบ่
หอยพี่น้องอันนี้
หอยกับกุ้งก็ได้อยู่
กุ้งก็ได้อยู่
กุ้งกับเขาอยู่ กุ้งกับเขาอยู่ครับพี่น้องครับ เอา
แล้ว
ได้ละ
โอ้
โอ้จมดีแท้อันตัวนี้ไหม
น้ำไม่ไหลคุณเลยน้ำไม่ไหล
ผมดู นี่บ่ อุ้ยอุ้ยเข้าอยู่ตัวละ
นี่ เขาอยู่
เข้าอยู่ เข้าอยู่เข้าอยู่
เขาหอดปลาหรือ
ปลาซิวกับเขา ปลานั่นกับเขา
ปลาเสือ
ปลาเสือกับเขา นั่นนั่นนั่น
งามอยู่เลย
เนาะมึงไงลุงเองเนาะงามปุ่นนะ ปลาเสือก็งามปลาเสืออ้วนเนาะ ตัวใหญ่อ้วนเนาะปลาเสือนะ ไม้นี่เป็นยังไง โอ้เขาเต้นเต้นเต้นโอ้
เต้นอยู่เว้ย
โดดงเลย
เต้นไม่เต้นอยู่
โอ้เขาท่าเขาท่า เขาอยู่ได้พี่น้อง ล่างเราก็จะเห็นตัวกุ้งมันใส เขาท่าอยู่ไหมนี่
ไม่เห็นหนึ่งเยอะ แต่งามอยู่เว้ย งามอยู่ไหม
ไม่นี่เขาท่าอยู่เนาะ ให้ข้างล่างนี่โอเคเลย โอ้โอ้ ตกบวก
โอ้โหไปที่หน้าเราเลย
เอ๊ะ
ติดตาเต็มเลย
นี่นะ ขึ้นมาให้พี่น้องเขามองดูเป็นจังไดโอ้ย อุ้ย อุ้ย ปลาเขา กุ้งก็เข้า
กุ้งเขา
ปลาก็เข้ากุ้งก็เข้า ปลาซิวก็มี คุณนะ ปลาซิวหน่อยตัวนี้ ติดตา เอา ไปลอยอยู่ในน้ำแล้ว อันนี้ก็ปูเข้าติ
ปูเขาอีกแล้ว
ได้ละ
อู้ แม่นบ่ล่ะพี่ว่ามันรุด <laughs> ดาด
ว่าแม่นบ่มาตากบ่ โอ้ โอ้ บ่ได้ปูกินเหยื่อเฮานี่ตัวเนี่ย สูตรเฮานี่สารพัดอีหลีตัวนี้
เอ้า
เข้าท่า เข้าท่า สูตรดักปลานี่บ่ได้แต่ปลาซิวอย่างเดียวเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะ แนวใดอะ
ทางน้ำไหลยังไงพี่น้อง
ได้คือเก่า
โอ้ หมานเลยพี่น้อง
ไหน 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 ไหนเบิ่ง ไหนเบิ่ง
พุ่นน่ะ หมานเลย
ไม่
ที่นี่ ไปหมองเบิ่งนะ เออ นั่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง หมานเลยวะ
กล้องบ่เสถียร เอา เอา ล้าง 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 สินะแม่ ไม้น้ำไหลนี่แม่ พุ่นน่ะ โอนต้นเลย โอนต้นเลย อันนี้ล้วนๆ เด้นี่เนาะๆ
ล้วน
ล้วนๆ เลย
หอยหน่วยเดียว โอ้ หมานเดือนนี้ งามเลย
เอา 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 เออ ได้อยู่ดอกพี่น้อง อยู่ในน้ำอยู่ ต่อ ต่อเฮา หมายนี่เป็นจังไดนี่ เอา อยู่ฝั่งนี่ เข้าบ่
พี่น้อง
ใช่ล่ะ โอ้
งามงามงาม
เข้ายืนบ่
เข้าอยู่
พี่ พี่ นี่ เอา เสียงตะเวนกำลังจะขึ้นนะ ทางคุณ
งามเลยพี่น้อง งามงามเลย โอ้
โอ้ย งามคักงามแน่เนาะ มึงแน่ มึงพุ่นน่ะ ใสเลยเนาะ โตกุ้งแม่ ไหนล่ะ มี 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 อันไหนล่ะ
ไหลออกปาก
ไหลย้อนกลับดิ มีอยู่ มีอยู่ โอ้ย กุ้งแม่ตัวงามคักพี่น้อง นี่ กุ้งแม่ตัวกุ้งแม่ โอ้ จังสี่ สามสี่อันแล้วเด้เนาะ
แบบนี้
แบบนี้ โอ้ ได้หมายแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ พรานแหวงว่า <coughs>
เก็บบ่นะเก็บบ่
สีไข่น้ำ
เก็บยาก เก็บยากตัวติดตัว
สาหร่ายทะเล สาหร่ายน้ำจืด ไปต่อต่อเฮา อ้าวพี่น้อง อันสุดท้ายเป็นจังได มาลุ้นไปนำกัน อันสุดท้าย อันสุดท้าย ท้ายสุด เฮ้ยลุงแหวง เต้นอยู่แท้ อีหยัง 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 อีหยังลุงแหวง อีหยัง
กุ้งพี่น้อง กุ้ง
โอ้ ก่อนโจโก้อยู่พุ่นนะ คัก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  โอ้ อันสุดท้ายแหม นี่ คัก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  บ่พลาดไว้ไหมนี่แหม โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่
พี่น้องพุ่นนะ
พุ่นนะ ปลาหอยพร้อม กุ้งพร้อม
โอ้โห โถ โถ คักปวด
คักคักคัก
ต่อไปหารายได้เด้อพี่น้อง
เออ หาแหล่งแล้วก็ต้อง ต่อไปก็สิมีออเดอร์เด้อครับ ผู้ใดอยากได้จังใดก็ออเดอร์มาหาพรานแหวงไว้เด้อ กุ้ง นี่นี่นี่ เอาละ ถือว่าได้หลายเติบแล้วไปมื้อนี้
ได้หลายมื้ออยู่ครับ
โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ให้พี่น้องเห็นก่อน นี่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  งามครับกุ้ง โอ้ย ไปพี่น้องกลับบ้านเฮาบัดนี้ เออ ไป แล้วก็
ล้างก่อน ล้างให้เบิ่ง
ไปไป ถ้าไปนอนอยู่บ้านเด้อ อ้าว พี่น้อง มาฮอดบ้านแล้ว ลุงแหวงกำลังทำการล้างกุ้งอยู่ มาเบิ่ง มาเบิ่งนำกัน เห็นบ่ เอา โอ้
เปลี่ยนลงออกกองครับพี่น้อง
ล้างกุ้งเต้น นี่
หอยยังบ่ออกเบิดตอนนี้
เออ เออ เออ
นี่หยังเนาะ
ปูไต่มือตัว ปูไต่มือ มันบ่หนีบหรอก แต่มันตื่น เออ เอา เอา เก็บบักหอยก่อน เก็บบักหอยออก แม่มึงเนี่ย พุ้นน่ะ มันกินคาปากไปเลยเด้นี่ กุ้ง มันกินเลยเด้ จับอีปู โอ้ย อีปู
ยกขึ้น
อ่ะ อ่ะ โอ้ย แมงตับเต่า แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง อ่ะ ทำการแสดง
โอ้ย
โอ้อยู่ในถุงปุ๋ยออกไปล่ะ
บ่อยในถุงปุ๋ย
โอ้เสียดายเสียดายตัวนี้ พี่น้องได้อยู่เว้ย เนาะ
ตกออกเบิดพุ่นน่ะ
โอ้เต้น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  เอาใส่เอาใส่ใส่ อีปูไหม โอ้
เอาก็ได้ใส่หลายหน่วย เจ้าเก็บเอาเก็บดิ
ห่วย อันสุดท้ายเด้นี่
ลืมเลย อันสุดท้ายเด้ลืมเลย
เอออันสุดท้ายเด้นี่หมายสุดท้ายเขาได้บักหลายเด้นี่ทั้งหอยทั้งปู
สุดท้าย
หมายสุดท้ายล้วนๆเนี่ยปลากระแยงระวังด้วยนะ โอ้นี่ครับพี่น้องครับ แต่ยกขึ้นมึงดูลุงแหวง โอ้ได้เครื่องตะกร้าอยู่เว้ย
หลายเติบเลย
โลบ่
ได้อยู่มั้งโลนึง
อ้าวพี่น้องครับ
เดี๋ยวใส่ละปลานี่ก็ได้
ได้อยู่ได้อยู่ เอาใส่ในหันละ
ปลาเรียกออกตัว
ใส่นี่นี่ไหม น้ำโอ้
ล้างไม่
ก็สิแซ่ในนี่ก่อนก็ได้นี่เออ มันนอนเห็นบ่มันนอนพักผ่อน พี่มัน
โอ้ยหางมันเป็นหลงไปเลย
นะ
นะ
อีปูหาถังห้องนี่เด้ใส่ปูไหม เอ้า โอ้พี่โอ้เต้นโดดเต้นดง เอา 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 เทลงกระมังไงเฮาละเฮาบาดเนี่ย พี่น้องได้เห็นมั้งพูน่ะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ผลงานมื้อนี้ โอเคโอเคครับพี่น้อง เอาละ จังใดก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้นำนะครับ ไปตัวนอกลุงแหวงเฮา
อ่ะ
ไปครับผม
เดี๋ยวหา
ขอบคุณหลายๆครับ
มือรุ่น
มาลุ้นเดี๋ยวคลิปหน้าหามาฝากพี่น้องอีก ไปแล้วครับผม